สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาว Nanana Thailand ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับ แอดมินหำใหญ่คนเดิมมาแล้วนะฮะ ก็มีเรื่องราวสีสันของวงการมวยโลก นี่ยังไม่ได้ซัดกันบนเวทีแต่ว่าซัดกันทางฝีปากก่อนนะฮะ โอ้โห ค่อนข้างที่จะเดือดทีเดียวสำหรับคู่นี้เดวินฮานี่และไรอันการ์เซียล่าสุดนะครับเดวินฮานี่แชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของ WBC เนี่ยก็ออกมาบอกทำนองว่าไม่ค่อยยอมรับในฝีมือของไรอันการ์เซียสักเท่าไหร่นัก เดวินฮานี่จะป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกกับคู่ปรับคนนี้แหละนะครับในวันที่ 20 เมษายนที่จะถึงนี้ที่สนามกีฬาบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ในบรุกลินนิวยอร์ก เดวินฮานี่เจ้าของสถิติชนะ 31 ครั้งรวดแล้วก็เป็นการน็อกเอาท์และ TKO 15 ครั้งนะครับกำลังจะป้องกันแชมป์ครั้งแรกหลังจากที่เขาสามารถเอาชนะเลกิสโปรเกรสในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับในซานฟรานซิสโกไรอันการ์เซียเจ้าของสถิติชนะ 24 แพ้ 1 แล้วก็เป็นการชนะน็อกเอาท์และ TKO 20 นะครับกลับมาแจ้งเกิดอีกครั้งหลังจากที่ต้องแพ้ให้กับเกอร์วันต้าเดวิสด้วยการชนะน็อกออสการ์ดูอาเต้ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาฮานี่และกาเซียมีกำหนดที่จะพบกันในงานแถลงข่าวครั้งที่ 2 นะครับที่ลอสแองเจลิสหลังจากที่ได้ประจันหน้ากันไปแล้วในนิวยอร์กเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับฮานี่เนี่ยก็มีการโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียเมื่อคืนนี้นะครับก็บอกว่าผมจะไม่ไปงานแถลงข่าวพรุ่งนี้ไอ้ไรอันเนี่ยมันทำให้ผมแล้วก็ทุกคนเสียเวลา มีรายงานว่าข้อความดังกล่าวนั้นเป็นการตอบกลับโพสต์ของกาเซียที่เขียนโพสต์ว่าสุดยอดไปเลยพี่ชายดูดีซ้อมดีผมหัวเราะเพราะผมเมาโคตรๆทั้งสองคาดว่าจะอยู่ในลอสแองเจลิสกันแล้วนะครับในตอนนี้มันเริ่มต้นหลังจากไรอันเรียกหาผมหลังจากไฟล่าสุดฮานี่กล่าวกับ ESPN ผมรู้จักไรอันมาตั้งแต่เรายังหมอยไม่ขึ้นตอนนั้นเราอายุ 9 หรือ 10 ขวบนี่แหละนี่เป็นไฟที่ 7 ของเราแต่นี่คือไฟที่สำคัญโคตรๆมันสำคัญจริงๆผมรู้จักไรอันเป็นอย่างดีและผมมีประสบการณ์ร่วมกับเขามากมายในสังเวียนเขาเป็นหนึ่งในคนที่เก่งกาจเมื่อเรายังเด็กๆผมเป็นคนหนึ่งที่เก่งกาจขึ้นเมื่อเราโตขึ้นโลกจะได้เห็นว่าผมเก่งกว่ามากในฐานะนักมวยอาชีพผมพัฒนาขึ้นมากแค่ไหนในอาชีพนักมวยผมเป็นนักมวยที่ยอดเยี่ยมกว่านอกจากนี้เดวินฮานี่ยังยกย่องไรอันการ์เซียว่าสำหรับหมัดซ้ายของเขานั้นทรงพลังอยู่พอสมควรและเชื่อว่าหมัดนั้นเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดเกี่ยวกับเขาผมน่าจะเข้าไปที่นั่นและทำให้เขามีจุดอ่อนเหมือนกับที่ผมทำกับคู่ต่อสู้ทุกคนเรารู้ว่าไรอันจะทำอะไรเขาต้องการออกหมัดฮุกนั่นคือทั้งหมดที่เขามีหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมอีกแล้วผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมจะอัดให้เขากองในยกไหนผมจะให้การต่อสู้บนเวทีเป็นคำตอบก็แล้วกัน
And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.